Holiday เริ่มค่ะ ฟิเรนเซ่ รถไฟยาวมาก ยาวไปถึงนู่น กี่ใบวะเนี่ย เช สวัสดีค่ะทุกๆคนสวัสดีค่ะ ก็กลับมาเจอกันอีกแล้วนะคะ กับ Siri Life นะคะ วันนี้เทปนี้นะคะดิฉันจะมาเล่า การเดินทางจากเมืองซูริกถึงประเทศอิตาลีนะคะ ในช่วง ที่ประเทศเขาเปิดให้นักท่องเที่ยวเข้าประเทศได้แล้วเนาะแล้วก็หลังจากที่ได้รับวัคซีนแล้วนะคะ เราก็ จะออกนอกประเทศยังไงอะไรอย่างนี้นะคะ แล้วก็ความวุ่นวายที่เกิดขึ้นในเมืองมิลานนะคะ วันนี้นะคะเดี๋ยวเราจะเล่าให้เพื่อนๆฟังนะคะ ค่ะเริ่มแรกนะคะ โดยเราได้ เราจะเดินทางมาที่อิตาลีเนาะแล้วก็คือก่อนที่เราจะเดินทางมาอิตาลี1วันนะคะ เราได้ไปขอใบตรวจโควิดนะคะ ที่เมืองซูริกเนาะเขาก็จะมีแบบว่าเป็นเต็นท์แบบว่า โควิด test center นะคะ กลางเมืองซูริกเลยเนาะเราก็ทำการกรอกแบบฟอร์มออนไลน์เหมือนลงทะเบียนนะคะ เพื่อที่จะไปขอตรวจเนาะเสร็จปุ๊บ อะไรวะ ทีนี้นะคะ ก็คือ ก่อนที่เราจะไป คือหลังจากที่เราลงทะเบียนอะไรเสร็จแล้วเนาะเราก็ไป เราได้คิวบ่ายสองใช่ไหมแต่ทีเนี้ยวันนั้นอ่ะมันเป็นวันศุกร์แล้วเราเดินทางวันเสาร์ใช่ไหมคะคนก็แบบว่า เราได้คิวบ่ายสองโมงครึ่งแต่เราไปถึงประมาณบ่ายสองโมง 15 20 นาทีนะคะ ซึ่งณตอนนั้นอ่ะคนยืนต่อแถวกันยาวมาก แล้วก็วันตอนนั้นน่ะที่ซูริกอากาศก็แบบผีบ้าผีบอนะคะ เดี๋ยวฝนตกเดี๋ยวแดดออกเดี๋ยวหยุดเดี๋ยวตกอะไรประมาณนี้เนาะแล้วคือใช้เวลารอนานมาก ก็คือกว่าจะได้เข้าไปตรวจ อะไรนะ ไปตรวจโควิด ก็คือคนต่อแถวกันยาวมากแล้วเราได้คิวบ่ายสองโมงครึ่งกว่าจะได้เข้าไปนะคะ ก็คือแบบ คือใช้เวลานานมาก คือถึงแม้ว่าคุณจะได้ เขาเรียกว่าอะไรอะนัดคิวบ่ายสองโมงครึ่งแต่ว่าคุณก็ไม่ได้เข้าไปตรวจบ่ายสองโมงครึ่งเป๊ะๆอย่างที่คิวที่คุณนัดไว้นะคะ มันต่างจากการที่คุณไปฉีดวัคซีนมากเลยนะ การที่คุณไปฉีดวัคซีนพอคุณได้คิวบ่ายสองโมงครึ่งคือแบบว่ามันก็ตามคิวนั่นเลย แต่พอโควิด test ใช่ไหมคือแบบบางคนเขามีแบบขอแบบสองแบบ แบบแรกก็คือเราขอเป็น แอนติเกนแบบแรกนะคะ เราขอเป็นแบบเราขอแบบสำหรับ48 ชั่วโมงนะคะ ก็คือเป็นแบบแอนติเกนนะคะ แล้วก็คือมันจะมีอีกแบบหนึ่งสำหรับที่แบบว่าอีก2วันเขาจะส่งไปให้เขาเรียกว่าอะไรวะ แล้วก็คือใช้เวลารอนานมากผ่านไปนะคะ กลับมา กลับมาที่การเดินทางนะคะพอวันถัดมาเราเดินทางโดยรถไฟนะคะจากเมืองซูริกเพื่อที่จะไปลงที่มิลานนะคะเพื่อที่จะต่อรถจากมิลานนะคะมาที่เมืองฟลอเรนซ์นะคะหรือฟิเรนเซนั่นเองนะคะก็คือ เราซื้อแบบว่าเป็น first class เนาะมันก็ราคามันก็ไม่ได้ต่างอะไรกับการบินมากนะคะแล้วก็ใช้เวลาเดินทางก็ไม่ได้ต่างกันมากเหมือนกันใช้เวลาการเดินทางจากเมืองซูริกนะคะมาถึงมิลานนะคะประมาณ3 ชั่วโมงนิดๆนะคะ เนาะแล้วเสร็จปุ๊บพอมาถึงวันที่เรามาถึงที่มิลานอ่ะมันมีเรื่องมันมีอยู่ว่า คือ ช่วงเนี้ยมันเป็นช่วงที่คนแบบออกนอกประเทศเยอะมากแล้วทางอิตาลีนะคะเขาก็ได้แบบว่าจอดรถ ที่โคโมใช่ไหมคะรถไฟจอดที่โคโมแล้วเขาก็มีเจ้าหน้าที่ขึ้นมาตรวจ เขาเรียกว่าอะไรอ่ะเขาจะมีโควิด ที่วัคซีน certificate นะคะหรือว่า ใบตรวจโควิดที่เราไปขอมาที่เราเพิ่งเล่าให้เพื่อนๆฟังไปเมื่อกี้เนาะก็คือเขาขึ้นมาตรวจทั้งสองอย่างนั้นนะคะถ้าเกิดคุณยังไม่มีวัคซีน2เข็มหรือว่าแต่ว่าคุณจะต้องมีใบตรวจโควิดว่าคุณไม่ได้ติดโควิดนะอะไรประมาณนี้นะคะเสร็จปุ๊บ แล้วทีนี้มันใช้เวลาค่อนข้างนานมาก เราเสียเวลาไปประมาณครึ่งชั่วโมงนะคะในการจอดรถไฟที่เมืองโคโมเนาะก็ ที่จริงอ่ะเราจะมาถึงที่มิลานประมาณ 10:50 นะคะ 10:50 เราจะไปถึงที่มิลานแล้วเราจะต้อง มีเวลา20นาทีในการเปลี่ยนรถไฟนะคะก็คือ 11:10 นะคะแล้วทีนี้พอเราไปถึงที่มิลานปุ๊บ เขาจะมีเจ้าหน้าที่มายืนคอยเลยนะคะเขาจะใส่แบบเสื้อกั๊กสีแดงนะคะมายืนคอยว่าเนี่ยจะมีใครไปต่อเมืองไหนไปนาโปลีไปฟิเรนเซ่ไปโรมไปอะไรก็แล้วแต่นะคะ ตอนนี้อยู่ที่มิลานแล้วนะคะจะบอกว่าวุ่นวายมากคนเยอะมาก วุ่นวายมากด้วยนะคะ คือเขาก็มีพนักงานเพื่อที่จะแบบว่ามาคอยเปลี่ยนรถให้กับลูกค้าที่มาจากซูริกนะเพราะว่ามันไอ้นี่ไง มันทุกคนตกรถกันหมดอะเพราะว่าเหมือนกับว่าเวลาเขาซื้อเขาจองตั๋วรถใช่ไหมเขาก็ไม่ได้รู้ว่ามันจะมีการตรวจ อีกโควิด test ตรงในอิตาลีไงนั่นแหละ ทีนี้พอเขาตรวจปุ๊บทุกคนก็กลายเป็นว่าทุกคนสายทุกคน late ทุกคนตกรถนะคะทุกคนจะต้องรอรถเที่ยวต่อไปแล้วทีนี้คือวันนั้นมันเป็นวันเสาร์ที่เรามาแล้วคือแบบคนมันเยอะมากทุกคนเข้าใจว่าทุกคนไป holiday กันอะแล้ว คือรถไฟมันเต็มอ่ะ มันเต็มแบบมันไม่ได้เต็มแบบทุกที่นั่งนะคะ คือมันเต็มที่ว่านี่ก็คือเขาไม่ให้นั่งติดกันเนาะเขาก็ยังจะแบบว่าถ้าแบบเป็นที่นั่งติดกันสองที่มันก็ยังจะเว้นไว้ที่หนึ่งว่า ไม่ให้นั่งอะไรประมาณนี้นะคะ รถมันก็เลยเต็ม เสร็จแล้ว คือด้วยความที่เรานั่ง first class ใช่ไหม คือเราก็เอาเลขที่เราใช่ไหมว่าเนี่ยเราเอาให้พนักงานเขาก็จดไปแล้วคนมันก็มามุงกันเยอะมากเลย เขาก็ถามว่าคันนั้นคันนี้ได้ เมื่อไหร่ฉันจะได้ไปเมื่อไหร่ แล้วเสร็จ ก่อนหน้าเรา ที่จริงเราจะได้ขึ้นเที่ยว เที่ยงเที่ยง10เพราะว่ามัน late มาแล้วไง11 โมงไม่ทันแล้วเที่ยง10เสร็จปุ๊บพนักงานนะคะเขาก็เลยเอา ไม่ใช่สิคือกัปตัน รถไฟนะคะเขาก็ลงมา บอกว่าเนี่ยมาบอกพนักงานว่าเนี่ยมีสี่ที่นั่งว่างนะแล้วเสร็จคือคนที่จะมาฟลอเรนซ์อ่ะมันมีอยู่6คน ซึ่งมันเป็นกรุ๊ปคนแก่4คนแต่ว่าด้วยความที่เราเป็นซื้อในบัตรของ First Class อ่ะเขาจะต้องให้สิทธิ์เราก่อนถูกปะแต่ทีเนี้ย แล้วทีนี้คือแบบว่ากลับไม่ค่ะเขาไม่ได้ถามเราเขาไปเอา ให้กรุ๊ปคนนั้นอะไปแล้วแฟนเราก็ถามว่าเฮ้ยมันเกิดอะไรขึ้นทำไมเธอไม่ให้ฉันก่อนอะไรอย่างเงี้ยแล้วเสร็จมันก็ไม่มีรถแล้วจะไปเขาก็วิ่งไปหารถเที่ยวนั้นเที่ยวนี้ให้เราพยายามแบบ ให้เราอะไรอย่างเงี้ยเขาก็แบบหาไม่ได้เพราะรถมันเต็มแล้วแฟนเราก็เลยบอกว่าเนี่ยฉันนั่ง first class มาฉันซื้อแบบ first class นะคุณควรจะให้ฉันก่อนนะแล้วเสร็จพนักงานเหมือนกับว่าอ้าวกูให้ไปผิดคนเหรอวะเนี่ยอะไรประมาณเนี้ยกูให้ที่นั่งไปผิดคน เออให้ที่นั่งไปผิดคนนะคะกลับกลายเป็นว่าตอนเนี้ยเขาก็เลยแบบว่า เขามาขอโทษเราแรกๆมันก็โมโหอ่ะคือแบบฉันจะต้องได้รถไปเมืองฟลอเรนซ์นะแต่ว่าเนี้ยฉันต้องมารอถ้าเกิดมันไม่มีรถขึ้นมาถ้าฉันต้องรออีก3 ชั่วโมงมันจะจิ้งแบบว่าโอ้ยจะต้องปวดหัวเนี่ยแน่ๆเลยนะคะแล้วเสร็จปุ๊บ พอ อ่าพอผ่านไปเขาก็เลยแบบว่า พยายามมาขอโทษเราพยายามวิ่งหารถให้เราไปถามกับคันนั้นคันนี้ก็บอกว่าไม่มีเต็มจน เขาเหมือนพยายามรีบโทรตามโทรเช็คกับแบบทุกขบวนอ่ะว่ามีที่ไหนว่างบ้างอะไรอย่างนี้นะคะแล้วจนสุดท้ายนะคะเราก็ได้ นั่งนะคะ รอบ บ่ายโมง10 นาทีนะคะแล้วก็มาถึงที่เมืองฟลอเรนซ์บ่าย3 โมงนะคะทุกคนมันใช้เวลาเดินทางเร็วมากแล้วคือแบบว่าเราได้อัปเกรดมันก็ไม่ได้แบบว่าหรูหรามากมายแต่ว่ามันคือเราได้นั่งสบายไงใช่ไหมเออนั่นแหละค่ะก็คือมันเป็นอะไรที่วุ่นวายมากนะคะถ้าเกิดใครที่จะเดินทางโดยรถไฟนะคะมาเมืองอิตาลีนะคะก็ พยายามอย่า book ตั๋วที่มันเขาเรียกว่าอะไรอะ อย่า book ตั๋วที่มัน เที่ยวรถมันติดกันนะคะ เพราะว่าคุณอาจจะได้โดนตรวจใบโควิด test นะคะ แล้วมันจะทำให้คุณเสียเวลา แล้วก็พอคุณเสียเวลาปุ๊บ คุณก็อาจจะตกรถ แล้วก็อาจจะเกิดเหตุการณ์แบบที่แบบดิฉันก็ได้นะคะ มันจะหัวเสียมากเลยนะ เพราะว่าณตอนนั้นคือแบบ เฮ้ย เราอยากได้ตั๋วรถเพื่อที่จะไปยังจุดหมายปลายทางของเราอะแต่ทีเนี้ยพอมันหลายคนมันวุ่นวายต่างคนก็อยากไปใช่ไหม มันก็เลยแบบว่า เอ้ย ถ้ารู้อย่างเงี้ย เราควรจะบุ๊กเว้นระยะห่างไปเลยประมาณชั่วโมงหนึ่งนะคะ เพราะว่าในการตรวจทั้งขบวนอะไรเงี้ยใบโควิดอะคือแบบมันขบวนรถมันยาวมากนะคะ แล้วมันก็ใช้เวลานานมากเนาะนะคะสำหรับใครที่จะ เดินทางมาเที่ยวอิตาลีก็ลองฟังไว้ดูเนาะนะคะสำหรับการเดินทางโดยรถไฟนะคะทุกๆคน ค่ะแล้วหลังจากนั้นนะคะ เราก็เดินทางมาถึงเมืองฟลอเรนซ์นะคะ อย่างปลอดภัยนะคะ ก็มานอนที่บ้านเพื่อนคืนหนึ่งนะคะ แล้วก็เช้ามาเราก็เดินทางมาต่อที่ เอลบานะคะ ยังไงก็ฝากติดตามด้วยนะคะ เดี๋ยวจะทำคลิปมาลงให้ชมกันนะคะ จะบอกว่าที่นี่สวยแล้วก็อากาศดีมากๆเลยนะคะ ไว้เจอกันนะคะ คลิปหน้านะ ยังไงก็ฝากติดตามด้วยค่ะ บ๊ายบายค่ะ